นั่นน่ะลูกสองลูก
เออ
อันนั้นโกโก้
เออ
นี่อันนี้อะโวคาโด
โกโก้น่ะสุกสองลูก
มันมันเป็นแถบทุกยอดเลย
อันนี้
เรียกว่าอะโดดาโด อันนี้อะโดดาโด
โกโก้น่ะสุกสองลูก
อะโวคาโด
มีเต็มเลย
ไม่ตั้งชื่อให้มันใหม่อะโดดาโด
มันไม่ต้องมีชื่อใหม่
นี่คืออะโดดาโด อันนั้นโตโต้ อันที่เรามาดูเมื่อตะกี้มันโกโก้ใช่ไหมเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็นโตโต้ อันนี้ดาโดดาโด
อืม อืม
ที่กายนี่มันเป็นสองศอกบ่ติด
ปีนี้เด้
อันนี้บานาเน่
ทีนี้คาดว่ามันเป็นเป็นไปเกือบทั่วต้นแต่ว่าติดหรือบ่ติด
อันนี้บานาเน่นะจ๊ะ
บานาน่า
ทุกคนอย่าให้มีใครโดนยุงกัดนะจ๊ะ
มันยังไม่โดนยุงกัด
อันนั้นก็เป็นแต่
แอวลันอ้าย
ลม
ตัวหนึ่งอยู่พุ่น
โอ้ย
อืม
ต้นแคมทาง
น้ำปักติ่ง
ยาง
คือสวนคุณปู่อะไม่มีอะไรกินได้เลย มีแต่ใบ
อ่ามะละกอนั่นตัวเอาเบิดต้นเลยนั่นฉันจะเอาไปฝากนะว่ามาใส่
ไหน
โอ้ย
รถปูนี่
มันหน่วยหน่อย
แล้วก็กล้วยด้วย
ฮะ
อันนี้บานาเน่
หน่วยหน่อย
บานาเน่ เรียกว่ามันบานาเน่
หน่อยยังได้เบิ่งแน่คุณ
แล้วก็มีบานาเน่ด้วย
ได้ โอ้อยู่ทั้งดาวพุ่นนะ
อ่านั่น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 
ก็นั่นละ
ห้วยก็